พี่ไม่
พี่ไม่ก่อนเลย
จังหวัดจริงเหรอ
จริงหนูเล่าทุกจังหวัดแต่ของพี่ไมค์อ่ะตราดอ่ะ
อุ๊ยก็เห็นกล้องเต็มเต็มเลยอะ
เออดี สระแก้วก็คือแบบใช้ชีวิตสู้มากนะ ไปคือแต่ละวันจะมีเที่ยวรถแค่4เที่ยว
เฮีย
อุ๊ย
ไอ ไอ อยากไปที่ไหนต้องได้ที่นั่นไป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 
ต้องพักตกสระแก้วนะคะ
ตอบนะ คือปริบุญไงบุญที่แบบอยากจะไปหาผู้ชายแบบตามชายหาดอย่างเงี้ย
ฉันลุ้นสระแก้วมาก
ตบนะ ตบนะ
ไปค่ะ
จบแล้ว
พัทยา
ดาว
โอ้โห
เรื่องแรกก็แสงเหนือเห็นไหมแสงเหนือ
ไหนว่าแสงเหนือนั่นไง
แสงเหนือ
มีดาวมีพระจันทร์ด้วย
ดูมีพระจันทร์ด้วย
แค่แบบเท้าถึงทรายก็ฟินแล้วอ่ะ
ใช่เห็นเท้าเห็นทรายไหม
ไปดื่มได้ let's go
พี่เราสามารถเอาเป๊ปซี่ล้างตีนได้ปะ
คนตีนนี่
นี่คือ
อากาศ
หมึกซาชิมิครั้งแรกของน้องหนูนะ
ประสบการณ์คนหัวลุก
มา
เออว่ะ
อร่อยไหม
มันอร่อยแต่มันกรอบแบบ
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยชิบหาย
มันดีเว้ยอะไร
ที่กินไปมันคือพริกหยวกมันไม่ใช่มะเขือเทศอะ
อร่อยอันนี้ก็เปิดประสบการณ์ใหม่
แต่มันก็มีความแบบ แต่มันก็มีความแบบว่า ความสดอะแบบ feel เหมือนกินกุ้งสดอะ
อืม
แต่มันกรอบ
แล้วมันดีไหม
มันดีกินเหล้าตาม
ก็คืออันเรามากินหมึกซาชิมิเว้ยแต่ว่าน้องยังไม่ตายอ่ะแบบ
อืม
คือกำลัง
นี่
ASMR This is a หมึกซาชิมิ
เป็นไรอะ
แล้วถ้าเหมือนคิวเทโอปะ
มันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ไอ้เหี้ยฟันกูแตกแน่เลยอ่ะ
คือ SMR สกปรก ครั้งแรกของน้องไม้นะคะกับทังฮูลู
มันคืออะไรนะ
ทังฮูลู
มันจะแตกปกปะ
กัดดังกรอบ
อืม
น้ำตาล อร่อยปะ number one นะบอกเลยพี่ติดงอมแงม
หวานไปอ่ะ ไอ้เหี้ยตอนนี้มันมากอะ ร้องเพลงมันมาก
กบจริง เห็นปะไอ้เหี้ยฟันแตกได้เลยนะ ยังอยู่ครบ ฉัน เป็นปลา หางนกยูงหรือปลากัด เกาหลีไม่ไหวอันนั้นอะ นักท่องเที่ยวมากนะหันหลังดิ นักท่องเที่ยวมากนะ ไม่
ไทย
ก็จะไปเกาะล้าน
ไม่มีใครรู้เลยว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
จาก อาเฟเช็ค
ช้อปปิ้ง91 บาทเช
แบบว่าลุคแบบ โบฮีเมียนโบฮีใจ สองสาวก็คือเกาหลีกับสายฝอหนึ่ง เดินจากที่พักไป อะไรนะ แหลมบาลีไฮ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็กลับจากเกาะล้านแล้วค่ะเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
รักแสน น่ารักจังเลยกัดฟันด้วย น็อกน็อกตอนนี้เปลี่ยนแผนค่ะทุกคนจากเกาะล้านไม่ไปแล้วนะ เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
<laughs> ชีวิตสุ่มอีกแล้ว สุ่มไหนเนี่ย ไปสถานีรถไฟก่อนแล้วไปสุ่ม
ใช่
ใช่ไหม
ว่าแบบเที่ยวรถไฟรอบไหนก็จะออกแล้วก็จะก่อนนะ
ยังไม่ได้กินกุ้งเผาเลยอ่ะ อยากกินกุ้งเผา
ตักย่างกุ้งที่บ้านกินนะ
ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพอนะเรื่องก๋วยเตี๋ยวพักบ้าง พอเห็นกูแต่งตัวแบบนี้พอร้องไห้แน่เลย
เราจะไปไหนนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
คิดมากตอนนี้คือแบบไปไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ
ไปไหนอะบอกทีไปไหนไม่รู้บอกที
ไม่รู้
เราก็มาถึง บ้านภูตาหลวง
ต้องมีอะไรด้วย
แล้วนะคะ ไปยังไงต่อมันก็มีแต่สามล้อแหละทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยโหลใจเย็นใจเย็น
ลุงดิฟโชว์เลยนะ นี่ดอกจานยักษ์
นี่คือ
ฉัน
สถานีชลบุรี ได้เดินของจริงเลยอีดอกไม่มีรถอะไรเลย
นี่ไงอยากใช้ชีวิตมาก
เฮ้ยถ้าเดินไปตรงนั้นจะมีสเต็กซอย11อยู่ตรงโน้น
หรือว่าพี่ลองดูแบบไหมว่าทางไหนที่แบบว่าเราสามารถที่จะแบบ
กูไม่ได้มามึง มันไม่ใช่ว่าไม่มีนะเงินน่ะ มันมีเงิน แต่ว่า กูไม่มีที่ไป
อาป่าร้านนี้คือต้องมากิน ตรงนี้ แต่เราไม่ได้กิน เพราะว่าคนเยอะ <laughs> อันนี้คือเมื่อเราทุกคนตกลงกันได้ว่า เราจะเอาตังค์ไปกินพรุ่งนี้ เราก็ไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่อ่ะแต่ละคนอ่ะ เออ ก็ไม่หิวเลยนะจริง
ที่นี่ก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะ
ค่ะ
ปฏิบัติการตามหาพ่อ
ค่ะ
ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ขอบคุณค่ะ ให้ตังค์พี่เหรอ น่ารักจังเลย
ใช่
เจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้คือปลาหมึกโอ๊ะ
ชิ้นมันใหญ่อยู่นะมันจะเป็นปลาหมึก
อันนี้อะไรอันนี้อะไร ไม่ใช่กุ้ง แต่เป็น
เป็นกุ้ง
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
เฮ้ยผักอ่ะ
อืม
กินเหรอ
พ่อของฝาก ไม่ร้อนเลย
เราจะต้องยิ้มรับทุกความ
เจ็บปวด
สถานการณ์ค่ะ
ยิ้มทุกความเจ็บปวด
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
ไหว้เจ้า
พระเจ้าจะโอมจะไปกระจุกตบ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 เที่ยง